อืม ป่า อัดต่อเลย กราบสวัสดีทุกท่านทุกท่านด้วยนะครับ
นั่นไงหอนาฬิกา
อัดต่อฮะอัดต่อจากเมื่อกี้เลย
อดทนไม่ได้แอชลีย์
อ่า part ที่เท่าไหร่ part ที่12ใช่ part ที่12อ่า โอเค ไปที่เปิด เราเจอรูปปั้น บักไดอะนะ
คงจะยอมแพ้ไม่เป็นสินั่นเนี่ยฮะ มิสเตอร์เคนเนดี ยังไงก็ตามเกรงว่ามันจะต้องจบลงแล้วล่ะ กำจัดมันทิ้งซะ
ทำได้อะนะ
เวนเอ้ย
ก็ลองทำดูแซ่ บอกเลยว่าช้านาที่สุดก่อนละ
ไม่เลวใช่ไหมะ
มาแล้วแต่ขอวิ่งเก็บของก่อนแล้วกัน กล่องเปิดกล่องเลยรีบๆเปิดเดี๋ยวมันเข้าข้างหลัง ที่ยังแหมอย่าใช้โล่
ให้ฉันได้พักสักที
เฮ้ย มีดพัง ที่ยังแหมที่ยังแหม
ไปตายซะ
เฮ้ย หลัง อะไรคนนั้นอะอะไรคนนั้นอะ อะไร ตายบันไดเนี่ยแน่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  มีก้มหลบด้วยมีก้มหลบด้วย ก้มหลบไปได้แค่นี้แหละค่ะ นี่เดี๋ยวลืม ร้อนนะ หลังไปหันหลังไป เฮ้ย เออ เฮ้ยอย่า เฮ้ย
ไปตายซะ
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้อะไรใครอะไรมา โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย กดทันนะแต่ทำไมยังโดน damage ก็ใกล้เกิน มาใกล้กล้องไปก็ไม่ดีนะจ๊ะ ลองรีโหลดเลยอ่ะ เยี่ยมแมน
โทษที
โทษทีขอเก็บของก่อน ของสำคัญกว่าโทษที อืม อุ้ย มันหลบไปแล้วนะ
ไปตายซะ
ไปโยน อย่าปามาสิ อืม อืม อะไร พี่ปุ้มโอ้ลูก แรงเก่งเบา
มีอีกไหม
เร็วๆดิ
แกนี่รู้จักต้อนรับคนอื่นจริงๆเลยนะ
ต้อนรับเก่งด้วยนะ
มากันไม่หยุดสักที
โอ้โห ใช้ปืนนี้ติดขี้ให้มันบ่อยๆหน่อยสิ โอ้ยเฉียดเลย
ไปตายซะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สู้เพก น่าจะมีตัวที่วิ่งมาเปล่าใช้หน่อยแล้วกันนะ เละอะเละอะเละอะเละ เละเป็นขี้ใช้อีกรอบหนึ่ง ก็ต้องวิ่งลงมาเก็บของดูเหมือนเดิม อุ้ย อะไรอะ ไอโดนทับอะ กดอีกทีนึง กินฮัน มิลเลอร์ กระจกกับ ไข่มุก เก็บของครบแล้วเนาะ ครบหรือยัง ครบแล้วแหละ ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ครบแล้วเราจะชั้นบนสุดอะ เราจะชั้นรักเธอ ถุย
ลิฟต์นี่ น่าจะใช้การได้
เฮ้ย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 
นี่พวกแกจะไม่ยอมแพ้กันเลยใช่ไหม
อย่าเองอะ เองอะอย่า แตกไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร อย่านะคนเนี่ยอย่าคนนะ อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมา กระสุน บอกว่าอย่าขึ้นมา ตรงนี้ก็จะไวๆหน่อยใครที่มึนครับโทษทีนะครับ อย่าตัวปัญหา อย่า อีกละอีกละ
อะไร ลิฟต์มัน
อุ้ย เอโล อย่ามาขัดจังหวะลิฟต์ขึ้นได้ไหม ปีนมันทำไมวะ อะไรเหมือนเมื่อกี้เหมือนอะไรแสกหน้านะ เมื่อกี้เหมือนมีลูกธนูแสกหน้า ไปยิงมาครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โหลด กี่โมงอะ เวลาตี 3ไม่สองกล้องนะ ส่องมาส่องมา ลามอน
แอชลีย์
พาไปไหนครับ
ไอ้พวกเวรตะไลเอ้ย
เอาจริงนะทำไมพิธีมันเยอะจังอะ เออ <laughs> ถ้าวิ่งแรงๆนะ เลยหัก ไม้หัก แน่นอน อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า เฮ้ย
ไม่เอานะ
หมด กระสุนหมด
ลองแวะดูก่อนเผื่อมีอะไรสะดุดตาที่อยากได้
ไม่รู้ว่าจะมีของสะดุดตาหรือเปล่านะพ่อค้าบี แต่มีกระสุนนะใช่ไหม กระสุนปืนพกอะมีให้ไหมอย่างน้อยก็ เป็นปืนเล็กอะ มีให้ไหม นี่กระสุนปืนพกแบบร่อยหลอมากเลย มีไหมมีไหมมีไหม
ยินดีต้อนรับ ไง
เออ
มีแล้วไม่ได้ใช้ ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มี จริงไหม
นั่นแหละ
ขอให้โชคดีนะเจ้าคนแปลกหน้า ข้าขอแนะนำให้เอ็งไปสะสางธุระที่ยังไม่เสร็จดีให้เรียบร้อยซะก่อนนะ ไม่งั้นถ้าวนกลับมาไม่ได้แล้วก็เสียดายแย่เลย รู้อะไรไม่สู้รู้งี้ จริงไหม
ก็จริง แต่ ก็เคลียร์หมดแล้วอะครับ เคลียร์หมดแล้วครับ โอเค กระสุนแค่นี้จะพอไหมเนี่ย
สวัสดีเจ้าคนแปลกหน้า
หวัดดีอะไรกำลังจะไปเลย เก็บหมดแล้วเหลือแต่ข้างทางข้างหน้าเนี่ยของ ใช่ไหม ก็จะบอกว่าทางข้างหน้า ฮะ มีของยังไม่ได้เก็บเลยเหรอ ตรงนี้ มีของที่ยังไม่ได้เก็บเลยเหรอ
เอาล่ะ กระผมขอส่งมอบเด็กผู้หญิงคนนี้ให้กับคุณตามสัญญา ช่วยบอกท่านด้วยว่าอย่าได้ลืมเป็นอันขาด ความซื่อสัตย์จากข้า รามอน
แอชลีย์
ช่างโง่เขาซะจริงๆมิสเตอร์เคนเนดีทั้งที่ได้รับพรอันศักดิ์สิทธิ์จากท่านลอร์ดแซดเลอร์
พูดมากจังวะ
แกน่าจะดีใจที่ท่านได้ว่าอ้อ ช่างหยาบคายไร้อารยธรรมที่สุด ไอ้ลูกหมา
ทำไมตัวร้ายทุกคนมันชอบพูดมาก เดี๋ยวก็พร่ามันนั่นเดี๋ยวก็พร่ามันนี่ หัวเราะอะไร
ขอเชิญพบกับ พลังที่กับผมได้รับมาจากนายท่าน พลังของพระเจ้า เปิดม่านการแสดงครั้งสุดท้าย
โอ้ น่าเกลียดว่ะ ก็น่าเกลียดเลย
แกก็เป็นได้แค่ตัวประกอบในละครของฉันมิสเตอร์เคนเนดี
หลา
อย่าได้ใจไปล่ะ เพราะบทของแกกำลังจะจบลงแล้ว
หลา
อย่าฉันไปไว้ในบทละครเสงเคร่งของแกสิ
ถ้างั้นทำไมแกไม่ทำให้ฉันเห็นล่ะว่าละครที่ยอดเยี่ยมมันเป็นยังไง
จ้าจ้าจ้า
ด้วยการแสดงของแก
บินไปทั่วน่ารำคาญ
ตอนนี้เรามาเพิ่มระดับกันอีก่สักหน่อย
เฮ้ย นั่นแน
จะดิ้นรนหรือจะตายแกก็เลือกเอาเองเลย เพราะไม่ว่าแบบไหนก็เหมาะกับแกทั้งนั้น
ท่านแน่ไม่โดน
นั่นแกต่อต้านอย่างนั้นเหรอ ต่อต้านฉันเนี่ยนะ แกมันไร้ค่า เป็นได้แค่มดปลวกตัวเล็กๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยหลบทางหลบทาง
ช่างสวยงาม สวยงามจริงๆ ดิ้นรนเข้าไป
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
แกเป็นอะไรไปล่ะเนี่ย การแสดงมันเพิ่งจะเริ่มเท่านั้นเอง
พูดมากว่ะ
โอ้ที่รัก ฉันเพิ่งนึกขึ้นมาได้ ฉันลืมกำหนดตัวละครของการแสดงเรื่องนี้เลย
พูดมาก
สำหรับแก โอ้ใช่ อย่างแกจะต้องมาเป็นหมาของฉันที่มีชื่อ โอ้ที่รัก นั่นมันเจ็บ เจ็บมากเลย โอ้เจ็บอ่ะ
ซาดิสเหรอ
ไอ้หนูโสโครกสกปรก
อะไร พูดโอ้ย พูดมาก
ช่วยข้าด้วย ลอร์ดแซดเลอร์
พูดมากป่ะ เงียบๆแล้วดี ค่อยดีหน่อย แคปสภาพไว้เลย มันพูดมากจริงป้าอะไรก็ไม่รู้
แอชลีย์ จะเสียเวลาไม่ได้แล้ว
เรื่องพื้นที่เก็บในหัวชิบหาย เก็บเลยเก็บตังค์เลย ลิฟต์มันสูงจังเลย มีแล้วปลา แบบโดดลงอะลีออนนะ โดดลงจากลิฟต์อะ เรือ
คราวเซอร์
เลส
แกคิดจะพาเธอไปไหนกันนะ
แล้วน้องอัญชลีก็แบบนอนนิ่งๆอยู่หลัง เรือ นอนแบบนิ่งแล้วเป็นเด็กดี เดี๋ยวอะไร ไม่คิดเหมือนฉันไม่บีหนึ่ง ฉันเห็นมือสวินที่มันสั่นๆและง้างมีดอยู่ นั่นแน่ทำร้ายสาย
เรียบร้อย
Reloading จะทำอะไรนะ ซูมแบบซูม หันหลังก็ Hello the monster ใจลูมอนโต อยู่อย่างนี้จะไม่ได้ นัดแรกแค่สกิด อีกสองนัดคือเอาจริง
เยี่ยมเลย นึกว่าจะต้องว่ายน้ำตามไปซะแล้ว
ว่ายน้ำตามไปเลยไม่ต้องใช้หลอกเรือนะ แต่กุญแจล่ะครับ
ให้ตายสิ
หาอะไรอยู่ล่ะ
ใครมานะ จบ chapter 12โอเคตัดไปตรงนี้ก่อนเลยมั้งหรือยังไงดี ไม่ต้องตัดหรอก ค่อยไปตัดข้างหน้า ก็นึกว่าจะขี่เรือเองลีออนนะนึกว่าจะขับเอง
เหมือนนายมีอะไรอยากจะถามนะ
ผมมีเรื่องอยากถาม แต่คิดว่าคงไม่ได้คำตอบหรอก ที่เมืองแรคคูน หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น โลกก็ได้เปลี่ยนไปแล้ว ช่วยคนคนเดียวแต่ต้องสังเวยคนเป็นร้อย ผมว่าผมก็เปลี่ยนไปแล้ว
นายน่ะเหรอ ลีออน เอส เคนเนดี นายไม่ได้เปลี่ยนไปหรอก นายแค่คิดไปเอง
งั้นนี่คือคำถามผม คุณเปลี่ยนไปหรือยังเอดา หรือคุณแค่จะหลอกใช้ผมอีกครั้ง
คิดว่าไงล่ะ เราถึงแล้ว
คิดว่ายังไงอ่ะถ้าถามว่าคิดว่ายังไงก็คือ
อย่าไปคิดมากสุดหล่อ
เหมือนเดิมใส่ไข่
แล้วเจอกันนะ
นี่แหละชีวิตของฉัน
ชีวิตของพ่อหนุ่มที่ต้องกลายเป็นสัตว์เลี้ยงของ หญิงสาวคนหนึ่ง ของอาเจ ที่หวังชอบคุณเจเนี่ยงั้น ตัดตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ชอบกด Like กดแชร์กด Subscribe ฮะ เดี๋ยวพักไว้ตรงนี้แหละพักจริงๆนะไม่ได้เล่นต่อเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ